วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้อง
ทั้งคู่ ทั้งคู่จับมือจับมือใช้ได้
ยกที่สอง
ยกคู่สอง ห้า เริ่มเริ่มยกที่สองทั้งคู่จะจ้องหน้าเวทีนะครับ
เอาหน้าอย่าห้ามตาแม่กันได้ได้ไง เดี๋ยวมีกติกา เอาแดงต่อย
ฝ่ายแดงตัวเล็กกว่าโอ้โห ยกซ้ายยกขวาโชคขึ้นหล่นน้ำตู เป็นยังไงคนทุกคนนั้นนี่เอ้ย
โอ้ยโอ้ย รถถังเขี่ยมาเหมือนแมวเขี่ยโอ้ยรถถังเอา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 ที่รถไถต่อยซ้ายต่อยขวาขยับไปอีกเป็นมือเป็นน้ำ ฮัลโหลฮัลโหลเอาละนะครับยกที่หนึ่งผ่านไปฝ่ายแดง ตกไปหนึ่งครั้งนะครับ
รถไถชนะนอชนะไปหนึ่งเที่ยวละใครชนะสองเที่ยวก็ถือว่า
ชนะไปนะ เอาละพี่น้องสนุกไหมครับอ่าสนุกเอาเที่ยวนี้รถถังต้องคู่แรกนะ
คนตลอดกาลนะครับ อยู่ฝ่ายแดงตัวเล็กนะครับสีขาวส่วน ดำก็อยู่ซ้ายมือของเราฝ่าย
น้ำหนักไม่เกี่ยง
ใช่ไหม
น้ำหนักไม่เกี่ยง
สังเกตไหมไหมตัวเล็ก
ดูใครจะพิ้วกันนะครับ
ดูความพลิ้วของ
มือควายแดงควายน้ำเงินแล้วกันคนละซีกเลย
น่า ควายแชมป์แชมป์เก่า
แดงไม่ซีกเดียวนะน้ำเงินที่สองซีกเต็มเต็ม
แดงเป็นแชมป์เก่านะครับดูไหมครับดูดูการแกว่งเท้า
เลย เอาละครับ
เอาละครับทั้งคู่มาประจันกันหน้าเวทีเอายกที่หนึ่งเริ่มเริ่มเป้งทั้งคู่จดจ้องกันหน้าเวทีนะดูดูลวดลายของ
ยก ที่หนึ่ง โอ้ยฝ่ายแดงนี่มีเหลี่ยม
อ่าของไม้นะครับ ดูลวดไม้ไหมนะครับ
ฝ่ายแดงฝ่ายแดงดูควายแดง
นี่ นะนี่
เออดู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 
ดูพี่น้องดู
ดูลีลานะครับชั้นเชิง
ดู ไม่ต้องพักนะไม่ไม่ไม่หลอกอ่าไม่หลอกอ่าสับเท้าสับเท้าสับหมัดหลอกนะนะอ่า
ไป ไปนะครับ ใครจะมาใครจะไป
อ่าฝ่ายน้ำเงินจะใจเย็นขยับเข้ามาอ่าไม่มีอ่าเสียเท้านิดนึงนิดนึงอ่า
ใครจะมาใครจะไป โอ้โห
ปาดโชว์กระจอกแชมป์ เสียเท้านิดเดียวล่วงดู
เขาเรียกน้ำหนัก
สามนะครึ่งระหว่างไม้กับดำนะครับแน่โอ้ไม้ผิวน่าดูเลยนะครับต่อยขวาต่อยขวาเอาแล้ว
โอ้ แดงต่อย
ดำ ดำก็ตัวก่อน
ปุ้งสองหมัดไปเลยแดง
ตอนนี้ใครอยู่ล่างอ่ากดกดกดครับเสียไปนี่ ดำอยู่ล่างมีน้ำหนักมากกว่าด้วยไม้อยู่บนโอ้โห
เอาแล้ว ตอนนี้น้ำเงินเสียท่าอยู่ตอนนี้น้ำเงินเสียท่าอยู่
ดำ ดำมันถืออ้าว
เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
แชมป์เก่ามันมีแหมเมื่อกี้พลาดท่าไปนิดจริงมามาหาใหม่แหมอย่างนี้มายอมจนมาต่อยมาเลยไม่กลัวไม่กลัวมาแฟงไปมาเนี่ยดีเจเข้าลุกก่อนอ่าลุกรวบหางนี่
แหม
รวบหาง
น้ำเงินจะสู้น้ำหนักไม่ไหว
ใช้ไหมใช้รุ่นไหน
เอาละ
น้ำหนักตัวใช้น้ำหนักตัว
ดู
ไม่ไหวต้องลง นี่เห็นว่าเขาลอง
เราหยุดเที่ยวก่อนหยุดเที่ยวก่อนได้นะครับหยุดเที่ยวก่อนมวยทะเลยังอยู่ มวยทะเลเราอยู่อีกสองสามคู่นะครับ นี่ก็รู้สึกว่ามันน้อยไปนิดนะครับ กูไม่กลัวกูเลยโลกไม่ได้แล้วก็ยังกลัวกันอยู่นะครับไม่ต้องกลัว นะครับป้องกันเอาเรือมาแล้วโดยเรือมาแล้ว นะครับมองไม่เห็นเลยเอ้าขึ้นเจ้าขึ้นขึ้นเจ้าขึ้นเจ้า
ไม่รู้ใครนำใครนำมาใครนำ
ไอ้ ไอ้เด็กเพื่อไทย
ต้นอ้ออยู่ไหนอยู่ซ้ายอยู่ขวา ต้นอ้ออยู่ไหนอยู่ซ้ายอยู่
อ่า ก็มีคุณสมพร
เอาต้นอ้อนำ
สองร้อย
ต้นอ้อนำมาแล้ว
สมบูรณ์คนน้องแก้วอีกสองร้อยบาท
ต้นอ้อนำมาต้นอ้อนำแล้ว
ไอ้เหรอหนึ่งร้อยนะครับอ่าทั้งสามท่านที่กล่าวมานี่ก็
ห้าต้นอ้อนำต้นอ้อเออต้นอ้อนำมามันของว่าไงต้นอ้อนำมา
ครับรวม
เอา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 ใครใครอยู่ไหน ต้นอ้อนำมาต้นอ้อนำมา โอ้โห เข้าธง ไปแล้วต้นอ้อเข้าธงไปแล้ว เออสำหรับต้นอ้อนะครับ
November full moon shine ลอยกระทงลอยกระทง and the water high in the river and the คลองลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทง is here and everybody full of cheer. We are together at the คลอง Each one with his กระทง as we push away we play we can see a better day. November full moon shine ลอยกระทงลอยกระทง and the water high in the river and the คลองลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทง is here and everybody full of cheer. We are together at the คลอง Each one with his กระทง as we push away we play we can see a better day.